นะคราวนี้ก็รุ่นกลางไซส์กลางนะครับที่เป็นแบบว่าถ้าทั่วไปก็จะเรียกว่า
อืม
cruiser
อืม
Cruiser
cruiser แต่ว่าใน Harley เขาเรียกว่า
Softail
Softail
Softail นะครับเครื่องเฟรมกลางนะครับ
อืม
ถ้าพูดถึง Softail นะเฟรมกลางก็คือเอาง่ายๆเลยคือเป็น monoshock โช้คหลังเดียว
อืม
อืมโช้คหลังเดี่ยว
โช้คเดียว
ใช่ครับใช่
แต่ก่อนก็มีรุ่นไซส์กลางเนี่ยที่เป็นโช้คหลังคู่
อ่าเป็นไดนา
อ่าไดน่าในหนัง
อืม
Son Son of Son of Anarchy
Sons of Anarchy นะครับถ้าใครเคยดูถ้าใครเคยดู
เอออนาคีใช่ใช่ที่มีที่มีพญานาค
ใช่ผม
ใช่
เอา
Son of Anarchy ไง
เขาขายดีกันมายาวนานมากนะครับรุ่นเป็นตำนานไปแล้วก็คือไดน่านะครับเพิ่ง discon ไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมานี่เองเอกลักษณ์ของ
อืม ใช่ครับ
Softail เป็นยังไงบ้าง
อืม
Softail ก็คือ
หลังอ่อน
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 อืม
หลังอ่อน
นุ่มนวล
อ่า
มีความนุ่มนวล
อ่า
ใช่ครับใช่
ขึ้นนะครับ
Softail นี่ก็มาจาก hardtail ครับ hardtail ก็คือหลังแข็ง
อืม
พอเป็นยุคใหม่ขึ้นมานี่ก็เพิ่มความสะดวกสบาย
อืม อ่า
อืม
ทุกอย่างใช่ครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานความสบายความปลอดภัยนะฮะก็มีใช่ใช่ครับ
comfort ขึ้นอ่า อ่าดีขึ้นนะครับ ก็เป็นเฟรมกลางนะครับก็มันมีทั้งหมดกี่รุ่น
อืม
ถ้าในในปัจจุบันเลยอ่ะก็มีทั้งหมดสิบรุ่น
ในปัจจุบัน สิบรุ่นนะครับเรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยดีกว่าตัวเริ่มต้นของ
อืม
Softail
รุ่นแรกสุดเลย
อืม
ก็ตามชื่อตระกูลเลยก็คือ Softail Standard
อืม
Softail Standard นะครับ
อ่า
อ่า
นะเห็นรูปแล้วเนาะคราวนี้มันมีเอกลักษณ์อะไรยังไงบ้างมันเหมาะกับอะไร
Softail Standard ถ้าถ้าจะพูดกันเลยมันก็คือทรงรถ chopper
อืม
Chopper
ทรง chopper
อืม
ทรง chopper ที่ที่เราชอบเรียกฮาร์เลย์บางบางคนก็จะเรียกฮาร์เลย์ว่า
ทรง chopper ทรงลุง
chopper chopper
อืมอืม
chopper
อ่าจริงๆ chopper คือสไตล์ของรถ
อ่า
อืม
อ่า
อ่าก็คือแบบแฮนด์ยก
อ่า
ล้อหน้าเล็กล้อหลัง
ทรงลุงลุงนิดนึง
อะไรเงี้ยอ่า
อืมอืมอืม
มีความแบบคลาสสิก
ใช่
อืม
อ่ามีความคลาสสิก
ก็จะจะเป็นจะเป็นรุ่นที่เป็นภาพจำของรถฮาร์เลย์เลย
อ่า
อืม
ว่าเออเนี่ยทรงเนี้ยคือฮาร์เลย์นะ
คือถ้าใครจำฮาร์เลย์แต่ก่อนเนาะมันก็เป็น
อืม
chopper ที่เราหลงเรียกกันนี่แหละว่ามันปนปนกัน
อืม อ่า
ใช่
ก็คือตัวนี้เลย
easy easy นั่งง่ายๆ
อืม
อ่า
สบายๆคือถ้าถ้าพูดถึง
อ่าเอกลักษณ์ของรุ่นนี้
Softail Standard เนาะตัวเริ่มต้นก็จะเป็นเครื่อง ร้อยเจ็ด cubic inch
อืม
ก็คือลูกบาศก์นิ้ว
อ่า
อืม
อ่า
ถ้าเทียบเป็นซีซีก็จะอยู่ที่พันเจ็ดร้อยแต่ว่าต้องต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าเครื่องยนต์ฮาร์เลย์เนี่ยถ้าคุณจะไปเทียบกับซีซีของรถสปอร์ตซึ่ง
เทียบไม่ได้
มันเทียบกันไม่ได้เพราะว่าอะไรฮาร์เลย์เราไม่ได้ทำเครื่องใหญ่มาเพื่อความเร็วอย่างเดียว
อืม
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 การที่มีเครื่องใหญ่มันทำให้คุณเดินทางไกลได้ดีขึ้น
อ่า
อืม
เครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานหนักจนเกินไป
ใช่ครับ
อ่ามันเหมาะกับการเดินทาง
เพราะมันอืม มันเหมาะกับการเดิน
ใช่
ใช่ครับโดยที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงรอบจัดอะไร
ทาง
อ่าใช่
เงี้ย
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ เรื่องรอบนี่สำคัญมาก
ถูก
เขาทำมาไม่ได้ให้อ่ะซีซีสูงเพื่อทำมาเพื่อให้ใช้รอบที่มันต่ำแต่ว่าเราสามารถแบบเติมแซงได้เลยอ่า
ไปได้ยาว
อืม
ไม่ต้องแบบ change เกียร์ลงเพื่อรอบแบบหมื่นกว่าแล้วก็แบบแซงนั่นนู่นนี่
อ่า นี่คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่คนไม่เข้าใจว่านี่แหละคำว่า
อืม
cruiser อ่ะเน้นที่ torque เป็นหลักแล้วก็การที่ขับขี่
อ่า
ๆเน้นพูดคุย
ใน ใน
โอ้ย
คนละท้อ
คนละท้อง
ในเกียร์นะครับในเกียร์เดียวกันถ้าเป็นรถสปอร์ตนะครับแรงม้าสูงเนี่ยรอบมันจะ
อืม
รอบมันจะ
อ่ากวาดขึ้นไปเยอะแล้วอ่า
อ่ารอบมันจะเร็วมากแต่ว่าพวกรถ
อ่า
cruiser ที่เน้นเดินทางยาวๆเนี่ย
อ่า
รอบมันจะค่อนข้างกว้างนิดนึงมันก็แบบว่าขับแต่ละเกียร์เนี่ยมันจะมีช่วงที่ทำให้เราแบบ
อ่า ครับ
easy กับการเดินทางครับ
อืม
อย่างอย่างส่วนตัวเคยขับสปอร์ตมาอย่างเงี้ย
อ่า
เวลาเร่งแซงเนี่ยร้อยสี่ร้อยห้าเนี่ยรอบมันกวาดไปวันแปดเก้าพันรอบ
อ่า
อืม
แต่ว่าพอขับฮาร์เลย์โดยที่ก็ไม่ใช่รถเรารถศูนย์
อ่า
อืม
เออไปออกทริปเราแซงที่ร้อยสี่ร้อยห้าเนี่ยรอบเครื่องมันยังอยู่สองพันปลายสามพันกว่าเต็มที่ก็สี่พันซึ่งแบบมันคือการออกแบบเพื่อการใช้งาน
อืม อ่าการเดินทางไกลท่องเที่ยว
อ่าท่องเที่ยวท่องเที่ยวเดินทางอ่า
ใช้งานยาวๆฮาร์เลย์สามารถขี่ยิ่งยิ่งเป็นรุ่น
อืม
touring นะเราขี่แบบสองร้อยโลสามร้อยโลเราจอดทีนึง
อ่า
ได้เลย
อืม
นี่คือสตาร์ทคำว่า cruiser ละเป็นหลักละรอบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม อืมอืม
ถ้าพูดถึงบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้คือ
ตอนนี้ก็คือ
เอ็ม แปด เอ็มแปดคือ
เอ็มแปด
Milwaukee
Milwaukee
แปด
เอ
อืม
นะครับ
เป็นเครื่องยนต์ที่ตั้งชื่อตามเมืองที่ให้กำเนิดฮา
อืมอืม
อืมอืม
ร์เลย์ก็คือเมืองมิลวอกกี้ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา
ก็เป็นเครื่องที่พัฒนา
อืม
ใช่ใช่
ขึ้นมาจาก Twin Cam นะครับ
Twin cam
อืม
ล่าสุดมันคือ Twin Cam แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น
ปัจจุบันคือ Milwaukee
เอ็ม แปด Milwaukee แปดนะครับตอนนี้ก็เป็นความทันสมัยนะครับความ
เอ็มแปด
อืม
ร้อนของเครื่องยนต์ดีขึ้น
น้อยลง
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะเลย
นะครับดีขึ้นสมรรถนะดีขึ้น
ดีขึ้น
อืม
แรงมากขึ้น
มากขึ้นซี
อ่า
ซี สูงขึ้น
ซีซีสูงขึ้น
อ่า
คราวนี้หลังจากเราขยับตัวที่เริ่มต้นของ
Softail
Softail ไปแล้วเนี่ยรุ่นต่อมาที่ราคาขยับขึ้นมานิดนึง
ก็จะเป็นตัว Street Bob เอาง่ายๆว่า Street Bob กับ Softail Standard เนี่ยหน้าตาถ้าดูเผินๆนะเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
ที่ต่างกันเลยของ Street Bob จะเป็นเครื่องรหัสหนึ่งสี่
อืมอืม
อืม
เครื่องใหญ่ขึ้น
เครื่องใหญ่ขึ้นหนึ่งสี่คือพันแปดร้อยหกสิบสามเออไม่ใช่
อืม
แปด
พันแปดร้อยหกสิบแปดซีซี
อ่าเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย
อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเบาะคนซ้อนและพักเท้าหลังมาให้ Softail เป็นเบาะเดียวนะ Softail Standard เป็นเบาะเดียว
อ่า
ถ้าจะพูดเอกลักษณ์ที่คนซื้อเยอะก็คือหน้าตามันคือหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ของรถ chopper
อืม
อืม
จิโกจิโก
อืมอืม
ยังยังอยู่ในความเป็น
ฮาร์เลย์ใช่
chopper อยู่
ถูกครับ
อืม
ยังอยู่ในความเป็น chopper อยู่
น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ซื้อไปแล้วไม่ค่อยได้ทำอะไรเพิ่ม
ก็สวยแล้ว
อ่า Softail Standard Street Bob เนี่ยคือซื้อไปอ่ะเต็มที่ก็อ่ะถ้าบางคนถ้าแบบแต่งเยอะเลยก็แต่งเยอะไปเลยแต่ถ้าสมมติบางคนเนี่ยซื้อไปปุ๊บเขาก็แค่เปลี่ยนท่อกรองกล่องหรืออะไรแค่นั้นก็จบ
อืม อืม มันยังคงเป็นความคลาสสิกอยู่เนาะ
อ่าเพราะว่ามันมันทรงมันด้วยความเก่าของมันแฮนด์ยกสูงหน่อยพักเท้าพอดีพอดีเป็น
อืม อืม
mid control อ่านั่นโน่นนี่มันก็คงความเป็นแบบจิโก
อ่าอ่า จิกโกในเมืองนะมีความเป็นจิกโกในเมืองที่แบบว่ามีความคล่องตัว
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช
ใช่
มี
่
ใช่ใช่
ความแบบยังคงรูปลักษณ์ความเป็น chopper คลาสสิกอยู่
อืม
ถ้าขยับขึ้นมาอีกใช่ไหมครับเราเทียบเป็นราคาแล้วกันนะ
เอาเป็นราคาแล้วกัน
เป็น
อืม
อืมอืม
ราคาแล้วกันก็ Sport Glide
หน้าตาของ Sport Glide ก็คือมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์
มีกระเป๋า
อืมอ่าอันนี้หลักๆเลย
มีกระเป๋ามีหน้ากาก
มีกระเป๋า
ม่วงน้อยม่วงน้อย
อ่า
มีอ่ามี
เออม่วงน้อย
อ่ามีหน้ากากมี
มี
อ่า
กระเป๋าหลัง
ใช่
ใช่
อ่ามีกระเป๋าหลังใส่ของซ้อนได้
ใช่ สอนได้
สอนได้มีเบาะซ้อน
ซ้อนได้เครื่อง
เครื่องเป็นร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดเครื่องเท่า Softail Standard
ก็คือพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า
ใช่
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 อ่าก็เหลือ
ใช่
เราเคยคุยกับลูกค้าฝรั่ง
ๆอืม
ลูกค้าฝรั่งจะบอกว่า Sport Glide เป็นรถที่คุ้มค่ามาก
อืม
อืม
สำหรับสิ่งที่ได้
ใช่ครับกับค่าตัวเนาะอ่า
เทียบกับราคา
อ่า
กับค่าตัว
อ่า
เป็นเป็นรถที่คุ้มเพราะว่าอะไรหนึ่งใช้งานในเมืองได้
อืม
บอส Sport Glide อ่ะถ้าคุณอยากขี่เฟี้ยวๆนะ
อืม
ใช้งานในเมืองไม่ได้เดินทางไปไหนคุณถอดกระเป๋าไว้บ้าน
ถอดกระเป๋า
อ่า
ถอดหน้ากากไว้บ้าน
ถอดหน้ากากด้วยใช่ใช่ใช่
ไอกระเป๋าข้างที่ติดอยู่เนี่ยมันถอดได้
อ่า
อืม
มันก็จะกลับ
โม่ง ถอดได้
มันก็จะกลับมาเป็น chopper
อ่า
มันก็จะกลับมาเป็นหน้าตาเหมือน Street Bob คล้ายๆ
อ่า
อืมอืม
กัน
แต่แต่อาจจะไม่ได้แฮนด์ยกสูงแค่
อืม
อ่า
นั้นเอง
อืม
มีความคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายได้ของที่ครบเครื่องนะครับมาสำหรับรุ่นนี้นะครับ
อืม อืม
เอาง่ายออก Sport Glide ไปเนี่ยเปลี่ยนแค่ปลายท่อให้มันมีความเป็นฮาร์เลย์ขึ้นมาเพราะว่าอ่าท่อโรงงานมันเงียบอ่ะเราพูดอย่างนี้กัน
อ่า อ่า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 
พอเปลี่ยนปลายท่อให้มันได้ feel การขับขี่
โอเค แล้วไปถามคุณอ้นนะครับว่าซื้อรถมา
อืม
<laughs> ที่ศูนย์หรือไปลองที่ศูนย์ทำไมเสียงมันไม่เหมือนกับอยู่ในท้องถนน
เออเสียงไม่เหมือนกัน
อ๋อ
มันเป็นเพราะอะไรครับ
ถ้าอยากให้เหมือนท้องถนนก็เปลี่ยนท่ออย่างแรกเลยครับ เปลี่ยนท่อเสร็จปุ๊บมากองมากล่อง
อืม อืม
อืม
ต่อ แล้วเปลี่ยนท่ออย่างเดียวได้ไหมเอาเปลี่ยนเปลี่ยนได้ แต่กลายเป็นว่าไอเสียมันออกเยอะกว่า แล้วรถมันรถมันอาจจะมีอาการ backfire ก็คืออาการตดแต่แหละ
อ่า
อืม
อ่า
สะดวก
มีความอั้น
พูดพูดแล้วก็ปวด <laughs> พูดแล้วก็ปวด
ใจเย็นใจเย็น
มีความอั้น
อ่
อันนี้
มีความ
า
เจ้าของช่องเขาบอกให้อันเลย
อั้น
อ๋อ
มีความอั้นเนาะก็คือแบบว่าก็ต้องทำให้เป็น stage หนึ่งเนาะ
อ่าเป็น stage หนึ่ง
อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนกล่องนี่กล่องอะไรกล่องจุ่มเหรอ
จะดีที่สุด กล่องกล่องเอาเอามอลลี่หรือเอาตัวไหนดี
โอเค
ก็ก็ก็คืออ่า performance มันจะไม่เต็มที่นั่นเองก็คือถ้าสมมติคุณเปลี่ยนแค่ท่ออย่างเงี้ย
อ่า มันก็คือ เขาเรียกว่าทำให้เต็ม stage เนาะ
อ่าใช่ครับ
ใช่
แต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้
ถ้าสมมติ ใช้ได้แต่ว่ามันอาจจะแบบว่า
ใช้ได้ใช้ได้ กระเทินนิดนึง
แรงม้าแรงนั่นแรงนี่มันจะมาไม่ได้เต็มที่เราก็จะแนะนำเป็น
อืม อืมอืมอืม
stage หนึ่งไปเลยท่อ
อืม
คือกล่องเดิมอ่ะกล่องเดิมคือเขาเซ็ตค่ามาอากาศเข้าเท่าไหร่อากาศออกเท่าไหร่
กองกล่อง อ่า
ใช่
อืม
อืม
น้ำมันเท่าไหร่
อ่า
แต่ว่าพอคำว่า
ครับ
stage หนึ่งอ่ะทำไมต้องท่อกรองกล่องเราเปลี่ยนท่ออากาศออกเยอะกว่าเดิม
อืม
อืม
เราเปลี่ยนกรองอากาศเข้าเยอะกว่าเดิม
อืม
อืม
ใช่
แต่เราไม่เปลี่ยนกรอง
ก็ต้องมีกล่องมาคุม
ใช่
ใช่
เนาะอ่
กล่องมีกล่อง
ทีนี้
า
มาคุม
น้ำมันมันก็จะไม่ไม่ไม่สมดุลกับ
อืม
อ่า
ครับ
อากาศ
อืม
จะบาง
ใช่
อืมอืม
ไปหนาไปอะไร
แล้วก็ข้อเสียเนี่ยถ้าสมมติว่าเปลี่ยนแค่ตัวท่ออย่างเดียวเนาะกลายเป็นว่ารถมีอาการ
โอเค
backfire อาการตดอะไร
อืม
ถ้าขี่ไปเรื่อยๆนานๆไปเนี่ยข้อเสียต่อมาเลยคือวาล์ว
ว้าว
อืม
วาล์วมันจะไปก่อน
อืม
อ่า
อืมโอเค
ไปไหนอ่ะ
ไปหวัน
หลังจากเราได้สาระเรื่อง stage หนึ่งไปแล้วเราก็จะขึ้นไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
อืม
เดี๋ยวเขาจะแวะกันไม่หยุด รุ่นต่อไปต่อจาก Sport Glide
Fat Bob ก่อน
เอา Fat Bob กัน
Fat Bob ก่อนใช่ไหม Fat Bob โอเค
อื ม
Fat Bob Fat Bob
ซึ่งมันเป็นสองรุ่นที่มันไล่ๆกัน
Fat Bob อ่า
อืม อืม
อ่าถ้าเทียบ
Fat Bob Fat Bob นี่หน้าตาเอกลักษณ์มันเป็นยังไง
Fat Bob ก็จะเป็นสไตล์ bobber
ตามตามชื่อ
อ่าเป็น bobber นะ
อ่า
อ่าก็คือ
ครับ Fat Bob คือ bobber
เด็กอ้วนบ๊อบอ้วน
อืม
บ๊อบอ้วน
อ่า
อืม
อ่า
เพราะว่า bobber ก็คือรถรถที่ล้อหน้ากับล้อหลังจะไซส์
ใส่เท่ากัน
เท่ากัน ซึ่งก็อยู่ใน Fat Bob เนี่ยแต่ว่า Fat Fat Bob ก็จะมีความเป็น Softail ที่เดินทางได้ใช้งานในเมืองได้
อืม
อืม
ความเป็นเอกลักษณ์ของมันก็คือล้อโตเนาะ
อ่า
อ่าก็คือทรง bobber
อ่าทรง bobber ก็คือปกติเนี่ยมันจะเป็นที่นิยมมากเรื่องของการเอาไปรถไปแต่งเป็น
ครับ ครับ
bobber
อ่า
อ่า
อืม
คราวนี้ก็ฮาร์เลย์ก็เลยทำมาเลยเป็น bobber มาเลยก็คือ
ทำ bobber มาให้เลย
Fat Bob
ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมเพราะว่าถ้าเป็นลูกค้าที่ในกลุ่มวัยรุ่นหน่อยเขาก็จะชอบหน้าตามัน
อืม
ถ้าใน Softail ด้วยกันหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาไฟ
ไฟกลม
ไฟกลม
กลมเป็นโคมกลมปกติแต่ Fat Bob มาเนี่ยเป็นแถบยาวๆ
อ่า โอเค
ซึ่งถ้าให้พูดก็คือน่าจะแปลกที่สุดในใน Softail แหละอ่าไฟหน้าแบบ
เออคือหน้าเป็นแบบไฟแบนๆเหลี่ยมๆนิดนึงมีความเป็นยาวๆ
อ่าใช่ครับใช่เป็นแอล อีดี เป็นแถบยาวๆอ่ะ
อ่าเป็นรุ่นที่แบบก็ตอบโจทย์การขับขี่
อืมอืม
นะอย่างคุณบอลคันแรกเนาะคุณบอล
อ่าใช่ใช่คันแรกของบอล
One Day Trip
ใช่
เราต้อง insert รูปให้เขาดูครับเป็นคนดังนะ
อืม
มันทำได้มันทำได้
ครับขอนแก่นเบตง One Day Trip เขาทำมาแล้วนะครับนี่ก็ปรบมือให้คุณบอล
ใช่
ขอบคุณขอบคุณครับคุณบอลที่
คุณบอล คือสุดยอดแล้วครับ
เป็นหน้าเป็นตา
อืม
เป็นหน้าเป็นตาให้กับพอยต์ให้กับกลุ่มนะครับ
ใช่ใช่
นะฮะหลังจาก Fat Bob เราขยับขึ้นไปอีก Fat Boy
อ่า
เป็น Fat Boy
เป็น Fat Boy
ถ้าถ้า Fat Bob ก็จะเป็นเอ้ยบ๊อบอ้วนนะแต่ว่า Fat Boy ก็จะเป็น
อืม
เด็กอ้วน
เด็กอ้วน
เด็กอ้วนเด็กอ้วน
เด็กอ้วน
ใช่เด็กอ้วน
นะครับ
แต่มันก็ไม่เด็กนะ
ไม่เด็กนะดูแบบแก่กว่าเพื่อนเลยนะ
รุ่นนี้นี่คือเป็นตำนาน
Fat Boy
รุ่นนี้นี่คือถ้าพูดคำว่าทรงลุงนี่คือคันนี้เลย
เราไป search หาคำว่า Fat Boy เนี่ย
อืม
ไอคอนหรือภาพจำของทุกคนเนาะมันจะมาจากหนังเรื่องคนเหล็ก
อืม
อ่าอาโนอาโน
อ่า Terminator อ่า
อาโน
อาโน
Terminator นะครับ Terminator
หนังญี่ปุ่นวะ
เนี่ยก็คือ Fat Boy เขาขับ Fat Boy เนาะคนก็มันเลยกลายเป็นตำนานมากเพราะว่ามันดังจริงๆ
ใช่ใช่ ถ้าในยุคนั้นนะในยุคในยุคหนังเราเราบอกว่าเป็นหนังยุคแปดสิบเลยที่มันจะมีเป็นรูทเป็นบาร์ที่อยู่ตามถนนแล้วก็จะมีแค่
อืม
อืม
กลุ่มที่คนใช้มอเตอร์ไซค์ชอบแวะ
อ่า
อืม
เพราะว่า
แต่ว่าแต่ว่ามันมีสิ่งผิดพลาดในเรื่อง
เกิดไม่ทัน
Terminator นะคือตอนเขาออกจากบาร์เนี่ยเขาไม่เปิดไฟหน้า <laughs> ไฟหน้าน่าจะขาด
ไม่ควรทำนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาภาพมาโชว์
นี่ไง
นี่เป็นนี่เป็นข้อ
ให้ดู
เออ
ผิดพลาดนะ Terminator
เขาไปรบมา
เอาแล้วเอาแล้ว
เขาไปต่อสู้มา
เครื่องที่ได้ของ Fat Boy นี่คือ
เป็นหนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
อ่า
ปีปัจจุบันนะ
อ่าก็คือพันแปดร้อย
เออปี
หกสิบแปดซีซี
หกสิบแปดซีซีนะครับ
ถ้าพูดถึง Fat Boy ขาดไม่ได้ตีคู่กันมาเลย Breakout
อ่าเบรกเอา
อ๋อ Breakout Breakout เนี่ยข้อดีมันเป็นยังไงครับ
อืม ก็ Breakout เนี่ยถ้าให้พูดถึงความแบบทรงมันจริงๆเลยถ้าแบบพูดถึงการขายนะครับฝรั่งจะชอบรถ
อืมอืม
Breakout เนี่ยเป็น
อืม
forward control ก็คือพักเท้ายืดไปข้างหน้า
อืม อ่า
แฮนด์ก็เตี้ยก็คือรูปทรงก็คืออยู่อย่างนี้
อ่า มันจะโน้ม
อ่าใช่ครับ
อืม
ถ้าสมมติตัวเราเราเราสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเนาะ
อืมอืม
ก็จะค่อนข้างแบบโอ้เหนื่อยเหนื่อย
ยืดอืมยืด
ก็คือล้อหลังใหญ่มาก
เท่า
ล้อหลังใหญ่
เท่า Fat Boy
ใช่ใช่เท่า Fat Boy แต่ว่าล้อหน้าเนี่ยเล็กมากขนาดความกว้างนะครับเล็ก
อืม อืม
เอาว่าใหญ่ไม่ใหญ่ล้อหลังอ่ะ เฉพาะหน้ายางนะ
อ่าสองร้อยสี่สิบ
อ่า
สองสี่ศูนย์นะ
ใช
ประมาณก็
่
ไซส์หน้ายาง
เขาล้อรถยนต์อ่ะ
ก็ประมาณเนี้ยประมาณเท่า
ถ้ารถสปอร์ต
ยาง
ยางรถยนต์
รถยนต์อ่ะ
หน้า
อืม
นี่คือ
ยางนะหน้ายาง
อืม
ใครอยากได้ล้อโตเนี่ยไม่ต้องไป custom
อ่า
ใช่
มาซื้อ Breakout
อืม ใช่ครับใช่ใช่
มาซื้อ Breakout เลยล้อหน้าวงเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ล้อหน้ายี่สิบเอ็ดคือล้อหน้าเนี่ยวงใหญ่
ใช่ครับ
แล้วก็ล้อหลังใหญ่อ้วนนะครับมันก็จะเป็นทรงที่เหมือนกับเราเอาไป
อืม
custom นะครับก็อยู่ใน Breakout เลย
อ่าใช่ใช่ใช่
อย่างที่ฝรั่งเขานิยมแต่งกันเขาจะไปตัดท้ายสั้น
อืม
อ่า
อืมโชว์ล้อโชว์
เพื่อให้โชว์ล้อเต็ม
ใช่ครับ
ยาง
เต็ม
ใช่
นะครับ feel ง่ายๆว่ามันก็น้องๆรถแบทแมน
นะประมาณนั้น
นะมัน feel feel นั้น
ประมาณนั้น
แต่ก่อนเราเดี๋ยวนะแต่ก่อนเราเคยมีรุ่นหนึ่ง
ตรงนั้นเลย
collab กับ Porsche V-Rod V-Rod มันก็คือก็เป็น feel นี้แหละที่ล้อ
ครับ
feel feel คล้ายๆ
ใหญ่ๆนะครับ
ใช่ใช่ทรงคล้ายๆเบรกเอาเลยวีลอด
กัน
มันเป็นเหมือนแบบ muscle bike นะเป็นรถที่แบบ
อ่าใช่
อ่า
ว่าดู
ครับใช่ใช่
ใช่
บึกบึน
ใช่ใช่ใช่
อ่า
Breakout เป็นรถที่ถ้าคนเพิ่งลองขับครั้งแรกอะ
อืม
มันจะเกร็งมากวงเลี้ยวกว้าง
อืม
อะไรต่างๆ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าขับมันไปสักพักหนึ่งแล้วเริ่มเข้าใจกับตัวรถอะมันง่ายมากเลยนะก่อนหน้านี้
จอด
มี demo ที่เป็น
อืม
Breakout ที่ศูนย์แล้วพี่จะเป็นคนขับ
อ่าอ่า
เป็นหลักเลยเพราะว่าคนอื่นเขาไม่อยากจับกันเพราะมันก้มเยอะ
อืม
คุณจะบอกว่า
เหมือนกัน
อืม
คุณใหญ่ว่างั้นอ่า
อ่าใช่ผมใหญ่
โอเค
แรกๆที่พี่มาขับอ่ะพี่ก็รู้สึกว่ารถอะไรวะเนี่ยยูเทิร์นอ่ะบ้านเรายูเทิร์นกว้างเนาะ
ใช่บานบาน
บานบานเออ
อุ้ย
เลย
เออ
เกือบลงข้างทาง
อ่า
พอขับบ่อยๆยูเทิร์นก็คือ
โอเค
เหมือนเวฟอ่ะ
ก็คือเราแบบว่า
อืม
จริง
รถพวกนี้มันก็อาจจะต้องแบบปรับจูนให้เข้า
ใช่ครับใช่
ๆใช่ใช่ใช่
กับรถ
ใช่
อยู่ที่ความเคยชิน
คือรถมันอาจจะดูยากกว่ารถทั่วไปนิดนึงแต่มันก็เท่แต่ถ้าเราใช้มันบ่อยๆเรา
อืม อืม
อ่า
เข้าใจรถเราก็อาจจะ handle มันได้ดีขึ้น
อืม
ถูกต้อง
นะครับ Breakout มันได้เครื่องตัวใหญ่สุด
อืม อืม
อ่า
สำหรับรุ่น
ถ้าเป็น ถ้าเป็น Softail
อ่า Softail
ใน Softail เนี่ยคือใหญ่สุดเลยได้เครื่องหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ่าก็คือพันเก้าร้อยยี่สิบสาม
พันเก้าร้อยแล้วถ้าเป็น Breakout คุณได้พันเก้าเลยรุ่นนี้เป็นเครื่องโคม
อืม อืม
อ่า
แล้วรถค่อนข้างสีสวยแล้วไปตัดกับเครื่องโคมมันค่อนข้างที่
อืม
อืม
จะสวยมาก
โคมแบบเหลื่อม
อืม
อืม
มากๆเลย
มันสวยมากจริงหลังจาก Breakout
อ่า
รุ่นต่อมาน่าจะสุดของมันแล้วยัง
ยัง
ยังยัง
ยัง
ยังนะโอเครุ่นอะไรฮะท่านี้
Loader S
Low Rider Low Rider S
ต้องบอกกันว่าโล
อืม
Low Rider นี่จะมีสองรุ่นแบ่งเป็น S กับ เอส ที แต่ว่าความต่างก็จะชัดเจนมากในสอง
มัน
อืม
รุ่น
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นภาพ
อืมอืมอืม
Low Rider S แล้วก็ Low Rider เอส ที ขึ้นมาให้ดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงบ้างคราวนี้อ่ะ
อืม
เริ่มที่ Low Rider S
Low Rider S
ก็ Loader S ครับข้างหน้าเลยเริ่มจากโฉมถ้าเรามองจากข้างหน้าเราจะเห็นเลยก็คือ มงเล็กหรือศัพท์ทางการเขาเรียก nutshell
อืม หน้ากากเล็กอืม
อ่า
อืม
เปลือกหอยอะไรพวกนี้ก็
อ่า
เอาเครื่องเครื่อง
อ่ะเครื่องร้อยสิบเจ็ดเครื่องร้อยสิบเจ็ดแล้วก็ทรง
อืม
ถ้าถ้าถึงก็เหมือนไดนาแหละ
อืม
อืมอืม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อืม
ไดนาเลยโช้คเดี่ยวแต่จะได้โช้คเดี่ยว
อ้าวคือเอาง่ายๆว่ามันก็มีความคล้ายคลึงไดนาใน
อืมอืม
เป็นต้องว่า
มันมันก็คืออ่าไดนา Low Rider
มันก็คือทรงเดียวกัน อ่
อ่า
ที่มา
า
ไดนาเลยเลย
ปัจจุบันก็จะเป็น Softail
คือแต่ก่อนเนี่ยมันคือตระกูลเนี้ยมันคือไดนา
อืม
โลใช่ไหมไดนา
ใช่ไดไดนา Low Rider เลย
Low Rider ใช่ก็มันก็หน้าตา
อืม
Low Rider S ก็จะคล้ายๆกับ
ขาย
คล้ายแบบนี้
คล้ายกัน
ตำนานมันอ่า
เลยใช่ครับใช่ใช่
ขายเลย
โอเคถ้าเทียบกันกับ เอส ที ล่ะ
เอส ที ชื่อมันก็เป็นบอกแล้วว่า เอส ที ย่อมาจาก Sport Touring
อืมอืม
อ่ามันก็จะมีโม่งที่ใหญ่สามารถใส่ลำโพงได้อ่า
นุ้ยมีความรู้
อืมอ๋อ
อ่าสามารถใส่ลำโพงได้
โอเค
ใส่ที่ไหนห้อยห้อยที่แฮนด์
ห้อยที่แฮนด์
เจ บี แอล
ก็คือว่าเดี๋ยวว่า
ไม่ไม่
ไม่ใช่
มันมาจากในโรงงานหรือว่าต้องซื้อกับคุณ
อ่าใช่ครับ
อ่าต้องซื้อที่ผมครับ
เป็น option
โอเคโอเคเป็น option
อ่าเป็นเป็นเป็น option เสริม
โอเคมันไม่ได้มีมาจากโรงงานแต่โม่งเขารองรับการติดตั้งลำโพงอ่า
อ่า
เพื่อการเดินทางคือ touring คือตอนแรกมันคือ
ครับ
S มันคือ sport
ใช
ใช่ครั่บ
เอส ที คือ sport touring
ใช่แล้ว
ก็จะมีกระเป๋าเพิ่มขึ้นมา
อืม อ่าใช่ครับ
มีโม่งที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถติดอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเข้าไปได้สำหรับ
อืม
ใช่
ที่ให้สะดวกกับการเดินทางแต่ยังเป็นรถไซส์กลาง
ใช่แล้ว
ต้องบอกว่าเป็นเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากในช่วง
โอ้โหแบบมาก
อ่า
สองสามปีมานี้นะ
มากมากมาก
อืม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 
ครับ
มากมากๆครับ
ก็คือแบบว่าไม่ต้องขึ้นไปข้างบนก็เราเอาตัวนี้มาเป็น touring ได้เลย
อ่าแต่เอกลักษณ์โดดเด่นของมันเลยก็เป็นโช้คหัวกลับกับได้ดิสคู่ด้วย
อืมอืมอืม
อ่า
อ่า โช้คหัวกลับ
ใช่แล้ว
upside down
upside down
อืม
คือปกติผมก็ต้องไปไปแต่งเพิ่มเนาะอันนี้คือเขาให้มาเลย
อืม
ให้มาเลยแล้วก็ดิสหน้าคู่
ให้มาเลย ดิสหน้าคู่นะครับก็เรื่องความปลอดภัยแล้วก็ถ้าเป็น low rider เนี่ยก็ก็สุดของมันเหมือนกัน
ถูก
อืม
ก็มาแบบแนว touring เลยอ่ะ
อ่า
ครับ
อ่าก็ให้สุดมาเหมือนกัน
ครับ
โอเค Heritage Classic นะครับตอนนี้เรากำลังพูดถึง
อืม
Heritage Classic คือรุ่นที่ทุกคนเห็นการแบบออกทัวร์ออกทริปบ่อยๆเป็นชิวหน้าใสๆ
อืม
อืม
ใหญ่ๆเหมือนสามล้อ
ใหญ่
อืมอืม
อ่ะ
ใช่
อืม
โอ้ยใช่
จริงๆมันเหมือนสามล้อ
สกายแล็บ
สกายแลบ
มันคือความแบบคลาสสิกอ่ะเนาะเป็นชิวกระจกใสๆแล้วก็เป็นรถทรงลุงเก๋าๆนะมีกระเป๋าข้างที่เป็นแบบว่าไม่ใช่แบบไฟเบอร์อ่ะ
อืม อืม ไม่ได้เป็นแบบว่า hard case อ่าเป็นแบบเป็นหนังหนังหน่อยอ่า
เอ อเป็นแบบว่ากระเป๋าหนังอ่ะ กระเป๋าหนังอ่ะที่แบบเราเห็นมาในตำนานแต่ก่อนแล้วก็รถ floorboard เนาะ
อืมอืม อืม
ใช่ใช่ฟอร์บอร์ด
ใช่เป็น
เออเป็นรถแบบเนี่ยที่เขาไปแต่งได้เยอะๆอ่ะอ่ะนี่คือรุ่นนี้แหละคือ Heritage Classic จริงๆผมชอบมากเลยเขาก็ไม่พาผมลอง
อืม
มันเป็นยังไง
<laughs>
ไหนว่ามาสิรถที่ผมอยากได้อ่ะ
ทำไม ไปน้อยใจซะ
เออแต่แต่แต่ว่ามันจะมีสไตล์อีกสไตล์หนึ่งคือเรียกว่า Chicano Heritage นี่แหละคือสารตั้งต้นของความเป็น Chicano
ใช่
อ่า
ใช่ครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นของ Chicano เนี่ยมันมาจาก Heritage ไม่รู้แหละว่ารถ King Heritage แต่คิดว่าน่าจะมาจาก Heritage นะเพราะว่ามันแบบว่ามันเป็นรุ่นในตำนาน
ใช่ เอาไว้เอาง่ายๆว่าถูกหยิบไปทำ
อ่าถูกหยิบมาทำอืมเป็นหลักเลยอย่างเช่นเรื่องมายัน
ใช้เยอะอ่าถูกหยิบมาใช้เยอะมากๆอืม
ขึ้นรูปให้ดูนะครับที่ไอ้พระเอกมันใช้มันน่าจะใช้
อืม อ่าครับ
Heritage Classic นะครับไปทำ Chicano
ถ้าเก่ากว่านี้จะเป็นดีลักซ์
อืม
Deluxe อ่า
อืม Softail
Softail Deluxe
Softail Deluxe
Deluxe Softail Deluxe
โอเคก็จะหน้าตาคล้ายๆกัน
คล้ายๆกับ Heritage นะครับ
คล้ายเลย
คราวนี้คือข้อดีของไอ้รุ่นนี้เลยก็คือ
ใช่
based on ของคำว่า touring เลยเนาะ
อืม
เกือบละขยับละจะขยับเข้าไป
อ่า
touring ละ
อ่ามันก็คือแบบได้อะไรบ้าง
ฟอร์บอร์ดกระเป๋า
ชิวหน้า
ชิน่า
ชิวหน้าชิวหน้ากัน
ชิวหน้าใหญ่
ชิวหน้าใหญ่นะ
ใหญ่ๆเลยกันลม
แฮนด์สูง
แทน
แฮนด์สูงเบาะกว้างนั่งสบาย
อืม
ใช่
อ่าก็คือความคลาสสิกทั้งหมดจะอยู่ในรุ่นคำว่า Heritage มันก็คือความแบบคลาสสิกอยู่แล้วอ่ะ
ตามชื่อรุ่นเลย Heritage Classic
อืม ดังนั้นเนี่ยไอ้รุ่นนี้แหละ ที่ก็ขายดีมาตลอดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ปีแล้วก็หมดหมด
อืม
อืมคุณ
หมดเลย
หมดทุกปี
สั่งมาน้อยแหละ
หมดทุกปี
ไม่
ไม่เคยน้อยนะ
มันมันขายดีจริงๆคือ
ไม่น้อยนะเอาจริงไม่น้อยนะ
คือ คือเป็นหนึ่งรุ่นที่ที่อ่าพนักงานเนี่ยคอยจะบอกอ่าผู้จัดการหรือว่าผู้บริหารเสมอว่าตัด Demo เถอะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยอยากจะ
อืม
อยากขี่
ขี่มันไปทริปนั่นนู่นนี่เพราะว่า
อืมอืม
มันเป็นมันอย่างว่าแหละเนาะมันอยู่ในตระกูล
อยากใช้
Softail คือมันน้ำหนักเบากว่ากว่าตระกูล touring อยู่แล้ว
อืม อ่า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 
แล้วมันก็ได้ความความสะดวกสบายมาครบทุกอย่างเลย
อืม
พวกเราก็เลยแบบเอออยากจะขี่มันทางไกลบ่อยๆก็แบบขอ
เออแต่ผมก็ไม่เคยเห็นเนาะ
อ่าใช่น้อยมากครับคือเคยเคยเคยตัดอยู่ประมาณ
เออไม่เคยเห็น
สองสาม ครั้ง ซึ่งพอตัดไปแป๊บเดียว
พี่ยังไม่มาทำงานพี่เบียร์
ก็มีเออใช่
เออ
ก็ก็มีลูกค้ามาสนใจซื้อตัว Demo ของเราไปใช่ครับ
อืม
เพราะว่ามันมันคล้ายๆคล้ายๆกับ Sport Glide ก็คือราคาไม่ได้สูงเท่า touring แต่ว่าคุณได้ของมาแบบครบอ่าเป็นเป็นกึ่งกึ่ง
อืม touring อืม
touring เลยประมาณนี้อ่า
อืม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  ก็เนี่ยรุ่นรุ่นตำนานมาปุ๊บก็ออกเลยนะครับว่าคนที่อยากลองขี่ก็ไม่ได้ขี่เนาะ
อืม อืม ไม่ได้
เซลล์ก็ไม่ได้ขี่
น้อยมากที่จะเป็น Demo อ่ะ
ไอ้ลูกค้าที่อยากจะลองก็ไม่เคยทาน Demo
ไม่เคยลอง
อืมอืม
โอเคก็เครื่องที่ได้
หนึ่งหนึ่งสี่
เครื่องหนึ่งหนึ่งสี่นะครับ
เป็นเป็นรถไอคอนเลยว่ะ
อะไรของ
เป็น
อืม
รุ่นพิเศษของปีสองพันยี่สิบสี่
ปีนี้ใช่
เป็นรุ่นพิเศษจริงๆก็คือมันจะเป็นจริงๆมันไม่ได้นับรุ่นปกติเนาะมันเป็นรุ่นพิเศษ
อืม
limited อะไรเงี้ย
ใช่
อ่าเป็นเป็นรุ่นที่เพิ่มขึ้นมาเลย
limited เลยก็ได้
ใช่
อ่าซึ่งหน้าตามันก็จะคล้ายๆกันเลย
อืม
ถ้าพูดพูดให้ง่ายๆเลยนะมันคือโครงสร้างของ Heritage เลย
อืม
อืม
ที่ใส่
ความ custom ลงไป
part ต่างๆที่เป็นเฉพาะของตัว Hydra Glide
อ่า
อืม
ก็คือเอาง่ายว่ามันเป็นรุ่นที่ทำมาพิเศษ
อ่า
limited เลยก็ได้เพราะ
อืม
ในแต่ละปีก็จะมีออกมา
ว่า
ต้องบอกว่ามันอยู่ในคอลเลกชันของ Revival
อืม
แปลว่าอะไรฮะ
Revival ก็คือการ
อืม
อ่า
ถือกำเนิดใหม่หรืออะไร
โอเค
อืม
อย่างเงี้ย
แต่ว่าข้างหน้า
รี reproduct reproduct มา
อ่า อ่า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 
มันมันมาจากรุ่นไหนนะ
Reproduct มันดูไม่ pro
จริงๆมันแบบว่าจริงๆมันคือคำว่ารีวิก้า
อืม
มันก็คือการย้อนเอาตำนานออกมาทำ
อ่า
อารมณ์อย่างนั้นใช่
อ่า ก็จะแบบประมาณนี้นะครับ
ส่วนถ้าถ้าพูดถึง Hydra Glide ก็คือออกมาแค่แบบเดียวสีเดียว
อืมอืม
อืม
แล้วก็ limited ของปีนี้ซึ่งตรงนี้บอกได้เลยว่าไม่มีรถแล้วนะครับ
ไม่มีรถแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่า
หมดแล้ว
หมดตั้งแต่ออก
หมดทั้งประเทศแล้วไม่ใช่เฉพาะเรานะหมด
อ่าอ่าอ่า
มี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 
ทั้งประเทศแล้ว
serial number ด้วย
มี serial number เพราะว่า
อ่าก็คือรุ่นรุ่น limited มันจะเป็นตอกเลขเนาะ
ใช่
ตัวนี้พันห้าร้อยคันทั่วโลก
แล้วทำไมไม่ตรงกับคุณแพ็คอ่ะ เขาบอกว่าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ฮะ
พันเจ็ดร้อยห้าสิบคัน ผมจำผิดมันหลายรุ่น
ผมได้ข้อมูลมา
นี่รุ่นอะไรอ่ะ
ไฮด้าไกลครับผม
ไฮด้าไกล
ใช่แล้ว
มีหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบคันทั่วโลกครับ
ผมได้ข้อมูล
เอ้า เหรอ
มันเป็นมุกเออเราอยู่กันแบบนี้เราอยู่กันแบบใช้มุกแบบนี้ไงเออ
ผมได้ข้อมูลมาผมจิบน้ำก่อน
ไปจำสลับกับโทบาโก้หรือ
เออ
อ่าอันนั้นโทรบอกนู่นโทรบอกไม่
เปล่า
พันห้านี่มันราคาอะไรพันห้ามัน
นะ
rate อะไรอ่ะ
ไม่โทบาโก้เข้ามากัน
ไม่ ไม่เปิดอยู่นะครับ <laughs> อย่ากระซิบ
โอเค
มันมันเป็นอย่างนี้เพราะว่า
พลาดแล้วก็ไม่ต้องไร ไม่ต้องเขิน
ไม่ไม่ ไม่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 ได้ซีเรียสเพราะว่าจริงๆมันพันเจ็ดร้อยห้าสิบคันเพราะว่า
อืม
ตัว อะไรนะ
รีไววัลไฮไดไกอ่า
ไฮด้าไกด์เนี่ย มันคือรถของปีหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์
อืม
นี
อืม
อื่
คือเขากระซิบผมบอกว่าให้ให้
ม
shot feel คุณสักทีนึง
อืมอืม
เฮ้ย
ผมก็เลยว่า
ใครใคร
หาจังหวะเข้าอยู่
ใครกระซิบใครกระซิบ
คนที่ไม่ได้มาแล้วกันเดี๋ยวขึ้นรูป
เดี๋ยวผมขอหารูปขึ้นให้หน่อย
แล้วมีโคตรเยอะ
อ่ะ โอเคทั้งหมดนี้ก็คือว่าที่เราพูดมาจนจบแล้วนะครับสิบรุ่นของปีนี้เนี่ย มันก็คือรุ่นตระกูลของ Softail นะครับมีทั้งหมดสิบรุ่น
อ่า
แต่ปีนี้ปีนี้ขอพิเศษ
ราคา ปีนี้
นิดนึงคือสีพิเศษของ Low Rider เอส ที
อ่าโรเลอร์ที่มีสีพิเศษด้วย
อ๋อโอเคโอเคนี่คือข้อ detail พิเศษที่เพิ่มขึ้นมาคือมีสีพิเศษของ
อืมอืม
Low Rider เอส ที
ใช่
อย่างปีที่แล้วเรามี
ปีแล้วเป็น
ฟ้าจอนนี่ฟ้าจอนนี่
Enthusiast Collection ก็คือสีฟ้าตัวนี้ฟ้าขาวก็คือ
อ่าอ่า
อืม
สีเดียวกับรถ roadglide คุณบอลแต่ว่าของปีนี้
ปีนี้สีนี้ผมชอบมาก
ชอบเหมือนกัน
อืมอืมอืม
คนไหนที่คุณรู้จักกับว่า hard rock กีตาร์คลาสสิกกีตาร์ฮีโร่คุณจะต้อง
อ่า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 
อ่า
ชอบสีนี้เดี๋ยวเราขึ้นให้ดู
อืม อื
Tobacco อะไรทั้งอย่าง
ม ใช่
นี่คือสี Tobacco Fade
ทาบาโก้เฟด
Tobacco Fade นะ
อืม
อ่า
ครับสีพวกกีตาร์ไฟฟ้า
ซันเบิร์ดซันเบิร์ด
เอ
สไตล์
อ
อ่า
sunburst
มันคือ sunburst เลยแหละ
Sunburst สวยมาก
ถูกต้อง
ตัวนี้แหละผมอยากได้มาก
มันมันไม่ได้มาแค่สีนะเพราะว่าตัวเนี้ยตัวโลโก้ข้างถัง
มันก็มาทั้งรถกันแหละ
อืม
ตัวโลโก้ ไม่ไม่หมายถึงว่า detail ของรถอ่ะ ตัวโลโก้ข้างถังอ่ะมันเป็นรูปแผ่น
อ่าเป็น
อ่า
แผ่น
ล็อกล็อกหน่อยอ่า
อ่าอ่าอ่ารูปแบบ feel แบบพวก
รูปแผ่น
กีตาร์
ไวนิลไวนิล
เสียงอ่ะ
ร็อกอ่ะเออ
อ่าไวนิล
แผ่นไวนิลแผ่นไวนิล
แผ่นเสียงไวนิล
อ่า
feel Guitar Hero เลยเออ
แล้วที่ บางโคลนหน้าจะเป็นโลโก้ฮาร์เลย์ที่เป็นรูป
อืม
pick กีตาร์อยู่ข้างหลัง
อ
อ๋อนี่คื
อ่
ื
อความพิเศษ
า
ม
คือคือไม่ได้มาแค่สีอ่ะเขาใส่รายละเอียดเข้าไป
อืมอืม
อืม
ใช่
ใช่ครับใช่
อืมอืมเป็นรุ่นรุ่นที่น่าเก็บจริงๆนะครับ
อันนี้อันนี้อยาก present มากเพราะว่ายังยังมีรถอยู่ถ้าสนใจก็
อืมอืมใครใครสนใจก็เดี๋ยวค่อยติดต่อที่ Point นะครับ
ได้เลยที่พอยต์
ครับ
ครับผม
ก็ราคาของ Softail จะอยู่ในช่วง
ถ้าเอารุ่นเริ่มต้นเลยนะ Softail Standard จะอยู่ที่แปดแสนเจ็ด
อืม แปดแสนเจ็ดรุ่นที่แพงที่สุด
ก็คือตัวพิเศษไฮด้าไกด์มันจะอยู่ที่ล้านสาม
อืม
ก็ก็
ชั้น
อืม
ก็นี่ก็จะเป็นตัว
สาม
Low เอส ที Tobacco แล้วก็ Haida
อ่าโลที Tobacco ล้านสาม
อ่าก็คืออยู่ในช่วงของอ่าแปดแสน
อืม อืมกว่ากว่าอ่าถึงล้าน
ถึงล้านต้นนะครับถึงล้านต้นต้นคุณก็
ใช่ใช่ใช่
ครับ
จะ
ได้ครอบครอง
ได้ครอบครอง Softail นะครับ
อืม
อืม
ก็ไปเลือกสรรตามที่คุณชอบเลยตามที่เราแนะนำไป
อืม ครับ
คราวนี้ รุ่นที่ผมโดนป้ายยา
อืม
นะครับคือผมตั้งใจจะซื้อรุ่นเมื่อกี้แหละเห็นไหมคุณเห็นราคาไหมว่ามันมันก็ดูแพงนะ
อืมอืม
แล้วรู้ไหมว่าผมได้ซื้อเนี่ยตระกูลนี้แหละครับคือตระกูล Touring
อืม
นะครับ Talk Around Me ตอนต่อไปจะเป็น อี พี สุดท้ายของเรื่อง Harley Davidson เราจะพาคุณไปพบกับรุ่นพี่ใหญ่ที่สุดของ Harley นั่นคือตระกูล Touring ที่มีมูลค่าสูงถึง สาม ล้านบาท แล้วพบกันกับความมันเรื่อง Harley อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ